พวกเราต้องดึงข้อ วิดพื้นและอื่นๆอีกนับไม่ถ้วน ผมรับประกันได้ว่าพระองค์ทรงดึงข้อได้มากครั้งกว่าผมซะอีก
คุณไม่สามารถเป็นผู้นำรุ่นเยาว์ในกองทัพได้ถ้าคุณไม่สมบูรณ์คุณต้องออกกำลังกายตลอดเวลา
เป็นความท้าทายอย่างมากสำหรับพวกเราทุกคนที่จะรักษาความแข็งแกร่งของร่างกายให้อยู่ในระดับที่จำเป็นขวางเป็นคอร์สธรรมดาธรรมดา แต่เป็นตัวอย่างที่ดีมากสำหรับการทำงานเป็นทีม
งานด้านการทหารล้วนแต่เป็นการทำงานเป็นทีมงานของเราจำนวนมากเกิดจากทีมเล็กๆพวกเราได้รับโอกาสให้เป็นผู้นำในทีมเล็กๆเหล่านั้น
ผมจำได้ว่าเคยไปที่นั่นเช้าตรู่วันหนึ่งเพื่อฝึกกับกลุ่มเล็กๆที่ประกอบด้วยทีม4คนของผม แต่ละปีมีการแข่งขันเพื่อให้ทีมทำเวลาที่ดีที่สุดและแน่ละ ถ้าเราทิ้งคนหนึ่งไว้ข้างหลังนั่นหมายความว่าเราล้มเหลวในฐานะทีม ดังนั้นเราต้องทำให้ทั้ง4คนผ่านสิ่งกีดขวาง ในคลิปนี้คุณได้เห็นตัวอย่างที่ดีมากของการทำงานเป็นทีม แม้จะเป็นการฝึกที่ดูธรรมดาธรรมดา แต่กลายเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่และลึกซึ้งยิ่งขึ้นในชีวิตหลังจากนั้น
ที่จริงมันเกี่ยวกับการรู้จักตัวตนของคุณเองเข้าใจข้อจำกัดของคุณและเข้าใจวิธีการสร้างสัมพันธ์กับผู้อื่น
ทุกเช้าเราออกไปที่นั่นและจะมีการตรวจเครื่องแบบ และพวกเขาจะดูว่าคืนก่อนพวกเราได้ขัดรองเท้ารีดเครื่องแบบและอะไรต่อมีอะไรได้อย่างเรียบร้อยถูกต้อง เราต้องสามารถยิงปืนใหญ่ได้หนึ่งในคลิปที่คุณได้ชมเป็นภาพของผมและพระองค์กำลังเพ่งดูตารางยิงปืนใหญ่และศึกษาอย่างละเอียด เป็นเรื่องค่อนข้างซับซ้อนทีเดียวและใช้การคำนวณไม่น้อย ในปัจจุบัน ได้มีวิวัฒนาการเป็นระบบดิจิทัลและในสมัยนั้นคือการใช้ความคิดและทำทุกอย่างด้วยมือ
การฝึกทำให้พวกเรามีประสบการณ์เชิงปฏิบัติ โดยนำเอาทักษะต่างๆมาใช้ในสถานการณ์จริง คุณจะมุ่งอยู่ที่งาน คุณจะถูกผลักดันอย่างมาก และพัฒนาไปสู่ความมุ่งมั่นที่จะทำให้ภารกิจลุล่วง